น่ะ <laughs>
แม่
แม่ แม่อยู่ไสอยู่นี่ เฮ็ดแต่คอมเมนต์ยาย
แม่ นะจ๊ะ
แม่จ๋าน่ะแม่วางไปแล้ววังหันแม่จ๋าโทรมา แม่แอนโทรมาแล้ววังหันวางไปแล้วแม่กำลังแต่งหน้า มันก็เลย นั่นน้ำแม่จ๋าเพิ่นอยู่ เด็กน้อยขึ้นฮอดพ่อขึ้นฮอดแม่ เด็กน้อยแล้วนี่เขากำลังถามหา เขาถามหาพ่อหาแม่ กินไปวังหันได้นม
ที่นี่ก็ผู้ดีจัง
อีไร
นั่งอีนี่แม่มัน
ยายกับท่านให้นอน
ผู้ดีเลย นอนบ่หลับขึ้นมาอีก
จ้า ติ้ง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  ติ้ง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  ติ้ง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  เต้าเฟด คอยย่อยฟังเปลี่ยนเวลานอนเปลี่ยนเวลานอนสามสี่มื้อแล้ว
ฟังเที่ยวเนี่ยแต่ว่าคนถูกฝรั่งเนาะ มันสั่งนั่นน่ะนี่
แต่ว่ามื้อนี้ร้ายแรงกว่าหมู่
จังซี่ล่ะ
มื้อนี้นอนแบบ อัน อันบ่ายสองครึ่ง มื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดก็บ่ถามกินนมบ่นอนเล่นเล่นอยู่นี่ล่ะเบิ่งการ์ตูนแหน่เบิ่งนั่นแหน่บ่นอนบ่ถามกินนมบ่หยัง จนกว่าบ่ายสองครึ่ง ปิดโทรทัศน์ เอาขวดนมให้ ไปกล้วย กับพ่อใหญ่ นอนอยู่ นอนบัดนี้มันร้อนก็เลยเอาหลานเข้ามาบอนเขาจุ่มเข้ามานอนแอร์ เพราะอากาศมันสิร้อนก็เลยจุ่มเข้ามานอนแอร์ บาดนี้นอนแอร์ ตื่นสี่โมงกว่ามึงเจ้าว่า สี่โมงแลง ตื่น เขาสินอนยามไหนมึงเจ้าว่าบัด แต่กะจังได๋ก็สิหลับคือเก่านั่นล่ะ เฮาเว้าไปโยน ไปโยนเอาอะ จั่งสินอน ดังแปะๆ ดังแปะๆ
อืม นอน
แบบแบบดังแบบแบบ ไปบีบดังก็แบบแบบแบบ ยายเห็นมั้งหันไหมดังแมบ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 ดังแมบแมบ เออดังแมบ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 ไปเห็นน้องเอาไปหน่อยละ
เอ้า ไว้
สิเหรอเจ้าจะสั่งมาหันมาเจ้าว่า
ไว้ ไว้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 
ฮอดจ้า ขึ้นฮอดสาวดังแมบ
ไม่
ขึ้นฮอดสาวดังแมบเด้คน
ดังแมบ
อะดังแมบ
ดังแมบ
อะดังแมบแมบดังแมบแมบ
ดังแมบ ดังแมบ
เอ้าอะดังแมบแมบดังแมบ ดังแมบแมบดังผู้ใด
แม่คุณแม่
อะแมบแมบแมบ อะดังแมบแมบดังผู้ใด
มาลูก
เอ้ยยาย ใส่ถวดละถวด
เออยายายา
ถวดจะเฝ้ารับเด้อถวด ถวดเอ้ยไหม ถวดเอ้ย เอากำลังสั่งเสียงไม้มาให้อยู่อย่าสั่งเสียงไม้มาให้ ใส่ไม้ไม่ได้ดังแมบแมบไม่อีกแล้วดังแมบแมบไม่อีกแล้ว โอ้ยบีบดังใหญ่แมบแมบแมบ แมบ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 เอามาแมบอะชิว ขันเขียว ขันเขียว ขันเขียวเด้ ขันเขียวผู้สาวเด้ สาวพ่อย สาวเพชร ปวด กันเด้อทรงผมพี่น้อง เพชรเด้ เพชร อันนี้